ดูสิ กัญชาแมวเต็มเลย มันต้องชอบแน่ๆเลยอ่ะ <laughs> แต่จริงๆมันเป็นวัชพืชนะ อย่างเงี้ยมาเอาได้นะ
ไปเที่ยว ไปด้วยกันไหมคะ
มีสักคนที่อาจจะมีสักทาง
สวัสดีค่ะ
ที่เขา
วันนี้ Lady Chachacha พามาเที่ยวที่จังหวัดลำปางค่ะ
ใจ ที่ การเข้าใจ
เราอยู่กันที่ถนนเส้นวัฒนธรรม
ใน ผ่านมา
เขาเรียกกันว่ากาดวีนะคะ
รู้ว่ารัก
มีอะไรบ้างเนี่ย
ไม่รู้ที่ไหนที่คุณจะพบความสุขที่ต้องการ
ไก่ป่าด้วย เปิดจะกินอะไรก่อน
ไม่รู้ว่ารักอยู่ที่ใด ไม่รู้ที่ไหนที่คุณสอบหา ไม่รู้ว่ารักอยู่ที่ใด ไม่รู้ที่ไหนที่คุณจะพบความสุขที่ต้องการ
เป็น ลายกระนกครับ ครับ
อืม
เป็นลายกระนก ถ้าถ้าเป็น ซับของเขาแต่ก็คือกิงซิโกเนียม
อืม
ครับ
นี่ แล้วก็มีชาเย็นไทย จริงๆอยากสั่ง กาแฟ แต่ว่าด้วยความที่ไม่กินกาแฟ แต่นั่งตรงนี้กาแฟหอมมากนะ แล้วก็สั่งไข่ลวก ไข่แดงมาเจาะเล่น มีซอสแม็กกี้ค่ะ มีพริกไทย นี่ อันนี้ เราซื้อมาเมื่อกี้ที่มิก มิกกี้สามสิบบาท ตอนนี้เดินทางมาจนถึงเก้าโมงกว่า บรรยากาศก็ยังเย็นๆอยู่นะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ร้อนมาก แต่ก็เริ่มร้อนแล้วแหละนะ พี่บอยบอกว่าคนก็จะเริ่มหมดตอนประมาณสายๆ เพราะว่าที่นี่ตอนเช้าๆมาเขาก็จะมากินกาแฟ มาเดินเล่นซื้ออาหารสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าก็จะเป็นแบบ กลุ่มคนแบบรักสุขภาพ สโลไลฟ์มากๆเลยนะคะ ลูกค้าก็ยังมีอยู่แบบหน่อยๆ อีกชุดหนึ่งตอนกี่โมง สิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยงอะไรประมาณนี้ ก็จะมีอีกชุดหนึ่ง แล้วก็นั่งชิลๆไป
อะไรอ่ะหมดไปตั้งหกร้อยกว่าแล้ว น้ำแท้ๆไม่มีอะไรปน
อืม สกัดเย็น
สกัดเย็นค่ะ
หมดเลยเหรอ อืม คนที่นี่น่ารักนะคะ ใครเดินผ่านไปผ่านมาก็จะสวัสดีกันนะน่ารักมากเลย อืม
ลาเต้มอคค่าร้านนี้รับเป็นบิตคอยน์นะครับ ครับครับ
จากที่พี่บอยยืนเมื่อกี้นะ เราก็จะได้กาแฟทุกคน เราจะมาชิมรสชาติมัน จริงๆเป็นคนไม่กินกาแฟแต่ว่า เชียร์ อ่าคือหอม เป็นคนชอบกินกาแฟมาก
จะเป็น
แต่จริงๆนี่คือครั้งแรกที่กินกาแฟแบบนี้นะคะ ตื่นเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่นี่น่ารักมากนะ ไหว้กันตลอดเลย เป็นเสน่ห์มาก
เนี่ยเนี่ยแวะนี่ก่อนนะ
สวัสดีค่ะ น่ารักมากยิ้มแย้มแจ่มใส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกันเห็นไหมสวัสดีกัน มีชาร้อนค่ะ เท่าไหร่คะ ยี่สิบห้าบาท หนูโอนนะ ครับ จะพาไปดูกาแฟอีกร้านหนึ่ง
ของจริงของพี่บอย
ค่ะค่ะ
เป็นร้านใหม่ครับ ร้านที่มากับ มากับสุขภาพ
เพียวเลยครับเพียวครับเพียวหมดเลยเพียวหมดเลย ทุกอย่างเพียวสั่งได้ สั่งได้มีมะกรูดบัวบก มังคุด ยา
ใบมันครับใบปาก อืม มะกรูดนี่ก็บำรุงหัวใจ ธรรมชาติมาก แต่หนูหนูเห็นใบย่านาง ย่านางครับ ย่านางมีสรรพคุณอะไรคะ ย่านางนี่โบราณก็คือ เป็น ยาอายุวัฒนะอันนี้ชะลอวัยลดริ้วรอยเสริมอะไรความบกพร่องอะไรต่างๆฟื้นฟูสภาพทำให้เรา หนุ่มสาวอยู่ตลอดกาลเขาเรียกว่ายา เราต้องกินแล้วแหละ เราต้องเหมาแล้วแหละตัวนี้ ตัวนี้ต้องเหมาแล้วนะ ย่านาง ย่านางนะเป็นสมุนไพรที่ของของจังหวัดลำปาง อันนี้มาจากเกาะคาอ๋อ ที่นี่ก็กินอย่างเดียว
อืม
ชายกับขิงสุขภาพมากเลยเนี่ยโต๊ะเนี่ย
รสชาติเป็นไงคะ
อร่อย
หอม
เดี๋ยวมันมัน ถ้ามีใบกระท่อมนี่นะก็หากินครับ
จะมาชิม น้ำชากระท่อม ที่แบบ เพิ่งเห็นว่ามีขายที่เนี่ย ลองกิน จิบแรกคือขม อันนี้มัน มันขม สัมผัสแรกคือขม แล้วก็พอเราหยุดกินแล้วมันก็จะหวานในลิ้น ครั้งแรกหมดเลยวันเนี้ย ครั้งแรกหมดเลย หมดเลยใช่ เราจะชงยะนางให้ อันนี้คือน้ำ กระชาย อันนี้ผสมกันผสมกัน โอ้ ขายไม่สวยนี่มีงอน <laughs> ต้องดมก่อน แล้วก็ หอม เน้นสุขภาพจริงๆนะคะ
อืม
ใครที่ว่างก็ ลองมาเดินที่นี่ดูกาดวีตอนเช้าเปิดหกโมงเช้าจนถึงประมาณบ่ายโมงเที่ยงโดยประมาณนะคะ
เที่ยง
แล้วก็คนก็จะเริ่มมาตั้งแต่ตอนเช้าเลยสำหรับคนที่รักสุขภาพออกกำลังกายก็จะมาตั้งแต่ตอนเช้ามากินกาแฟจิบกาแฟที่นี่นะคะแล้วก็มาเสพบรรยากาศของธรรมชาติร่มรื่น จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ร้อนนะ อาจจะมีอากาศอบอ้าวหน่อยๆ แต่ว่าด้วยพลังของธรรมชาติที่แบบต้นใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะลดความร้อนได้แบบเยอะเลย
วีมาร์เก็ตนะครับ เราเปิดทุกวันอาทิตย์ ตอนเช้านะครับหกโมงเช้าจนถึงเที่ยง อยู่ถนนวัฒนธรรมท่ามะโอที่วันศุกร์นะครับ
มา
จะมีถนนวัฒนธรรม ถนนสายวัฒนธรรม
อืม
อ่าพอวันเสาร์ก็จะมีตลาดแบบนี้เหมือนกันเล็กๆ
ค่ะ
ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยจะเยอะหน่อยครับ
ค่ะ
ก็จะมีมีมาตั้งแต่สองปีแล้วครับที่นี่
อืม อืม
แต่จริงๆ V Market เนี่ยมีมาสี่ปีละ
อืม
เราทำเรื่องตลาดเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
ตลาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนลำปาง
ค่ะ
เอาหยิบหยิบสีม่วงเลยครับ อร่อย
มีสีม่วง
กับอันนี้หนึ่งอัน
อืม
ขอขอตีวางให้เปิ่นกำนะครับ เออ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ นี่น้ำใจของคนที่นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ
อร่อยนะครับ
มีความความน่ารักมาก
ผมไปแม่ฮ่องสอนไปได้นะครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ถ้าผมกินปิ๊กนี่
โอ้ยน่ารักมากเลย คุณพี่นะคะ เรียกคุณพี่เนาะ คุณพี่ <laughs> คุณพี่ชงย่านางมาให้
อร่อย กาแฟเหมือนกัน แต่ว่าเป็นกาแฟ moka pot
มอคค่าพอต
Moka pot คือกาแฟที่ใช้กาต้ม
อืม
ใส่อย่างนี้ เอาน้ำใส่แล้วก็
อืม
มาดู
ต้องทำให้เสมอด้วยเหรอคะ
ครับ
คือต้องใส่ให้เต็ม
ใส่ให้เต็ม bucket ครับ
อืม
นี่ตอนเนี้ย
อ๋อ
พอมันดันขึ้นมามันก็จะผ่านตัวกาแฟเมื่อกี้เนาะ
อืม มอคค่าพอตมาจากอะไรคะ มาจากเครื่องนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ เป็นเป็นเครื่องครับ moka pot คือหม้อคือหม้อตัวนี้
อ๋อ เรียกไอตัวนี้เรียกว่าหม้อมอคก้าแบบอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับหม้อ moka pot
ก็เลยเป็น กาแฟมอคค่าพอต
ครับ
อืม หอมมาก อันนี้คือหยุดแล้วใช่ไหม
นี่คืออยู่แล้วก็
เดี๋ยวพี่เขาจะทำให้นะคะ เครื่องล้างเครื่องล้าง ช่วยได้เยอะเลย ยืนโปรโมท พี่ต้องเรียกลูกค้านะ ฟอเรสนี่เป็นกาแฟแก้วที่เขาเรียกมอคก้าเมื่อกี้ ต้องกินยังไงคะ แยกใช้ด้วยทุกคน ต้องคนไปด้วยนะ อร่อย อันนี้เข้ากับหนูที่สุดที่ชิมมา
แสดงว่าชอบ
มันมันมีรสชาติไง อย่างกาแฟที่เรากินมา มันเปรี้ยวขมอะไรอย่างเงี้ย แล้วด้วยเราเป็นผู้หญิงหวานหวานไง แต่ แล้วหนูว่าอันนี้อันนี้เข้ากับหนูที่สุด อันนี้เขาเรียกอะไรคะวันหลัง
เป็นลาเต้
อันนี้ทำอะไรคะ ชาเขียวค่ะ จริงๆก็ทำได้ทุกคน
ในช่วงเวลาเกือบจะสุดท้ายนี้นะคะ เราก็ได้มีการนั่งพูดคุยกัน ระหว่างผู้ที่ไม่เสพกาแฟ กับผู้ที่เสพกาแฟจนชอบ และนำมาเผยแพร่ โดยที่ไม่หวังผลกำไร เราคุยกันยาวเลยละค่ะ ได้ความรู้เยอะมากๆเลย เชกเช่นเดียวกับอีกหลายๆท่าน ที่มาขายของณถนนวัฒนธรรมนี้นะคะ เขาไม่ได้มาแสวงหากำไรอะไรเลยค่ะ แต่เขามาแสวงหาความสุข ความสุขเล็กๆน้อยๆ ที่สามารถที่จะแบ่งปันในเรื่องของสุขภาพ รอยยิ้ม และอะไรหลายๆอย่าง ลองมาสัมผัสกันดูนะคะ
เปิดหกโมงเช้า หกโมงเช้าจนถึงประมาณเที่ยงวันโดยประมาณนะคะ ก็มาเที่ยวกันได้นะ ที่เส้น ถนนป่าไม้ ถนนวัฒนธรรมก็ได้เช็คอินที่ถนนวัฒนธรรมก็ได้นะคะ ก็มากันได้ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไป
ไป
มีสักคนที่อาจจะมีสักทางที่ออกทางที่เขานั้นคุ้นเคย
ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ ครูสวัสดีค่ะ
มีแค่ใจที่อาจการหัวใจที่อยู่ในสักที่ที่ผ่านมา ไม่รู้ว่ารักอยู่ที่ใด ไม่รู้ที่ไหนที่คุณจะพบความสุขที่ต้องการ นะนะ นะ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  นะนะนะ นะนะ ไม่รู้ว่ารักอยู่ที่ใด ไม่รู้ที่ไหนที่คุณสอบหา ไม่รู้ว่ารักอยู่ที่ใด ไม่รู้ที่ไหนที่คุณจะพบความสุขที่ต้องการ